สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็หาไต่เขียดพี่น้อง ครั้งแรกของปี เห็นแล้วพี่น้อง แต่ว่ากระโดดไปไสแล้ว แน่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง โตแรกแหกหมานของเฮา ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของปีเนาะ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาไต่เขียด เยื่องเขียด โอ้ กระโดดไปแล้ว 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 ไล่ ไล่ ไล่พี่น้อง คันซั่นบ่ได้กิน โอ้ย บ่ได้กินคือว่าแล้ว แหอีหลีหลอ ยังบ่ได้มาไต่จักเทื่อพี่น้อง ตอนนั้นว่าสิมากับลุงเทน พอดีมันลม ก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาผู้เดียวเนาะ เทื่อแรกของปีสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง บ่มีไผไผอีก มีแต่ไผเขยหล่าผู้เดียวเลย มันยังอันนะ คันเว้าแล้วก็พี่น้องเอ้ย ตอเฟืองมันยังบ่ล้ม งัวควายยังบ่เหยียบ ยังบ่กินหลอน แล้วมันอยากเยื่องก็มันอยากเยื่องหายากแน่เนาะ คันเห็นพัดมันกระโดดเข้าตอเฟืองก็เอายากอีก ไล่นำก็บ่ทัน ไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียว ทีมงานก็บ่มานำจักโตเลย ผู้เดียวคักผู้เดียวแน่ มืดก็มืด เหลียวหาหยังก็แทบสิบ่เห็น อยู่ไสเขียด คือบ่เห็นเขียดอันนี้ มันยังบ่ออกบ่หรือว่านะ ปีนี้มันเขียดบ่หลายคือกบบ่ นี่กระโดดไปแล้ว ตอเฟืองหนาโพด บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยเขียดบ่หลายคือกบบ่ แต่เก่าเขยหล่ามาไต่นี่ หลาย หรือว่ามื้อนี้มันบ่ออกบ่เนาะ เลาะลงไปเบิ่งอยู่หนองปลาดำก่อน คันบ่มีกะกลับเมือ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเล่นกลางคืนเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ คันบ่มีเขียดก็ได้ แต่เก่าเยื้องไปตามันกะแดงเต็มแล้วแถวคันนา อันนี้มันยังตอเฟืองหลายคือว่า แต่มันยังซ่อนอยู่แถวตอเฟืองนี่ มันบ่เห็นมัน ไฮ่นาเฮาก็น้ำก็ยังบ่ได้แห้งหมดเด้พี่น้องนี่ มีปลาซิว โอ้ แตกยั่วๆ เห็นแล้วพี่น้อง โตใหญ่ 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 โอ้ย โอ้ย โตใหญ่เพราะว่ามีแต่ปลา โอ้ บ่ได้กินดอกพี่น้องกันนี่ ไปไสล่ะ โตใหญ่อีหลีหลอ สองโต เนี่ยมันฮกเนาะ ตอเฟืองยังหลาย บ่ได้กิน เบิ่งคักเลย บ่ทันมัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยอมแล้วคันแนวนี้ เห็นอยู่แต่มันบ่ทันมัน โตใหญ่ก็ได้ มันตอเฟืองยังหลายกะด้อ ขนาดกลางเว็นยังไล่บ่ทัน กลางคืนแนวนี้ก็หมดคำสิเว้าแล้ว ฮกปานนี้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มี ครั้งแรกของปีก็ไม่มีเลย บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เห็นกะมันเอาบ่ทันมัน มันแล่นเข้าป่าตอเฟืองหมด มีแต่ผูก บ่ได้มาเบิ่งมันนอนเนาะ แล้วมันกะ โอ้ โตนั้นเชือกขาดบ่นะ นอนเป็นจุดไผจุดมัน โตยืนก็มี เอ้า มันก็มานำ จนเจ้าของเมือ แต่เก่าลงมาเถียง กลางเว็นเพิ่นก็สินอนอยู่ในเถียง บัดนี้เงียบกริบเลยกลางคืนก็ได้ ได้สองโต ปล่อยไปซะพี่น้องเนาะ สองโตหนึ่ง นี่กระโดดไปแล้ว เอ้า ไปซะ โตใหญ่อยู่แต่ว่ามันได้น้อยโพดนี่ สองโต มือใหม่แก้มือใหม่ บรรยากาศอยู่เถียงนา แขกก็ลงมาบัดนี้ เฮาบ่มีคนลงมาเลย เฮาบ่ได้ลงมาใกล้ ทางเฮานี่เวลามืดแล้วก็มืดมืดเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ พู้น เหลียวจากเถียงไปเฮือน มีไฟพอหน่อยเดียว คันบ่ใส่นั่นเยื้องไป คลิปนี้ก็ขอลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี